นะครับให้มันยางอ้อมหน้าเลยครับกำลังลงตัวนี้ลงปีที่สอง รอบสิบสามไร่จะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ทั้งหมดเพื่อมาจะไม่ได้ถึงแดด แล้วก็มดแดงก็ปล่อยแล้ว ปล่อยมดแดงแล้ว อีกแค่สิบปีขึ้นไปก็เดี๋ยวงาถักกันมาเนี่ยดึงงามามัดมัดกันแล้วก็ถักไปให้มันยางอ้อมได้เป็นแปลงเป็นแปลงไป อันนี้ความรู้สึกของผมที่ต้องเห็น นี่ปลาเนี่ยไม่ต้องนั่นออกไปเชื่อมโยงกัน ฝุ่นผมมาลงลงไว้ ต้องมาจัดระเบียบอีกหลายอย่างครับจัดระเบียบอีกหลายอย่าง อันนี้คือจุดเริ่มต้นครับทาเฮ็ดทอดสามสี่ปีแล้ว
เออ
เอิ้นผู้ใดมาเขาก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกยังไม่ถึงปี
ปลานี่ บ่ต้องคิดว่าปลาสิออกมีแต่ปลาสิ
ครับอินทรีย์ครับตรงนี้
เพราะว่ามัน
อาจารย์ไปไหนพอ แล้วก็บักเขียบนี่หลายครับผมลุง เขียบหนังครับเขียบฝ่าย ผมจะปลูกเติมตลอดต้นไม้ผมแถวโยห่างกันแค่เม็ดเดียว แถวนี้เห็ดเห็ดมาลงมาลงเติมแล้วเนี่ยเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดหยังเติมลงเติมให้แล้ว อันนี้จาก จากทุ่งนาซื้อๆได้นี่
มันยัง
ทุ่งนาเฉยๆหรอก
มีกล่องละ
ทุ่งนาที่ไม่มีต้นไม้เลย อันเนี้ย แมน ทุ่งนาที่ไม่มีต้นไม้แต่ว่ามาพลิกขึ้น
คนรุ่นใหม่ก็สิได้เปลี่ยน
มึงไปจำไปจำ
แต่คิดว่าแต่กี้อยากได้แต่หัวใจ